สวัสดีครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ ALPHATECH นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีลูกค้ามาติดตั้งกล่อง Super Storm ครับผม เป็นแบบรถตู้แต่งแบบวิบเลย เฮ้ย ไม่สงสัยว่าวิบคืออะไร
ก็วิบคืออะไร
แล้วคันนี้นะครับก็เป็นรถตู้ Commuter นะครับก็คือลูกค้าได้มาทำการติดตั้งกล่อง Super Storm ที่สำนักงานใหญ่เราวันนี้เลยใช่ไหมครับลูกค้าก็เคย ติดตั้งกล่องมาแล้วล่ะแต่เพียงแค่ลูกค้าอยากทดลองใช้ ALPHATECH Super Storm เพราะว่าสนใจในเรื่องของ กำลังหรือว่าสมรรถนะหรือว่าประสิทธิภาพที่ได้จาก ALPHATECH จากที่
Okay.
ได้เห็นกันมาตลอดนะครับว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลย เข้ามาที่สำนักงานใหญ่เราวันนี้เพื่อติดตั้ง กล่อง Super Storm นะครับ แล้วก็ทำมาดูก่อนตอนนี้ก็คือ ทางพี่โต๊ด นี่คือ tuner ของเรานะครับพี่โต๊ดก็กำลัง
ติดตั้ง
ติดตั้งอยู่นะครับตอนนี้ก็คือเป็นงานช้างเหมือนกัน <laughs> บอก งานช้าง <laughs> แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะที่นี่ติดตั้งโดยมืออาชีพผู้ชำนาญการครับและติดตั้งอย่างถูกต้องและการปรับจูนก็ปรับจูนให้เหมาะสมกับการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับผมก็คือ ทีนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยว เรามาลองดูกันว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้พี่โต๊ดจูนเองเลยเปล่า
ก็เหมือนเดิมครับ2 บวก
ยังไง
2เป็น4
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ เราได้คำตอบจากพี่โต๊ดแล้วนะครับว่า2บวก2เป็น4ไม่มีทางที่2บวก2จะเป็น8แน่นอนโอเคครับผม
อันนี้คือ
ก็เดี๋ยวรอดูเลยครับว่าเป็นยังไง
อันนี้คือมุก
อันนี้มุกแล้วครับพี่โต๊ดอันนี้คือมุกแล้วครับ
โอ้ย เมื่อกี้ตามไม่ทันมากเลย
อันนี้คือมุกแล้วครับพี่โต๊ดครับ ขอหนึ่งบทเพลง
ไก่จ้า
โอ้
เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนไป2บวก2เป็น4พี่โต๊ดก็ยังร้องไก่จ๋าเหมือนเดิม โอเค
ส่วนวิธีการจูนเราต้องจูนแนวไหนอะไรแบบไหน
จะต้องจูนแนวไหนล่ะครับ ต้องอันนี้ต้องถามพี่โต๊ดเลย
ก็มีแนวแจ๊สแนวสตริง
ไม่ใช่นะพี่
เดี๋ยวไม่ได้จูนกลองพี่เอาจูนรถสิพี่
การจูนก็ รถ อยู่ที่ลูกค้าใช้งานแบบไหนอะไรยังไงก็
อืมอ๋อครับผม พี่ก็ปรับจูนได้เลยอืม
ว่ากันไปครับ ตามที่ลูกค้าแต่ละคนเลือกใช้งาน แต่โดยส่วนใหญ่ที่จูนเราก็เป็นจูนมาตรฐาน
อ๋อ อ๋อ
กล่องอ่ะมันสามารถจริงๆอ่ะมันจูนให้ควันดำก็ได้อะไรก็ได้ให้รถแรงกว่าเดิมได้เยอะแต่ว่าจริงๆคือเราแนะนำทุกอย่างที่เราปรับจูนเราหาจุดที่เหมาะสมที่สุด ใช้งานชีวิตประจำวัน
ครับผม ครับผม
จริงๆกล่องเนี่ยเราทำมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะในชีวิตประจำวันแต่ทีเนี้ย มันก็จะมี การเอาไปใช้ในการแข่งขันมันก็มี
ครับผมครับ
มันก็เอาไปใช้ได้หมด
ก็อย่างเช่น
แต่ทีเนี้ยรถชีวิตประจำวันเราก็ จูนให้เหมาะกับชีวิตประจำวันใช้งานชีวิตประจำวันเลย
อ๋อครับ เหมือนอาทิเช่นเหมือน Super Storm เนี่ยจริงๆเขาไปได้ถึงแบบขั้นในวงการมอเตอร์สปอร์ตก็ใช้นะใช่ไหมเหมือนรถสาย
ใช่
circuit หรือสายอะไรเงี้ยที่แบบว่าสายซิ่งหน่อยคือก็เลือกใช้ Super Storm กันเยอะนะปัจจุบันเนี้ยใช่ไหมครับอ่ะพี่โต๊ดมีอะไรจะพูดนะครับพี่
ใช่ มันก็ถ้าไปเป็นใส่รถเพราะน้ำควันมันก็จะดำควันมันก็จะดำหน่อยที่มันบีบแต่ปูนปูนอ่ะ
เฮ้ยพี่ใส่รถไฟเหรอ สำหรับ Commuter คันนี้นะครับไม่ได้ตั้งกล่อง Super Storm เพียงแค่อย่างเดียว ยังมีนี่ด้วยจัดชุดโปรเลยก็คือ Smart Scan จากราคา Super Storm อ่ะ 9,900 บาท แลกซื้อ Smart Scan อ่ะในราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับ ลูกค้ายังจัดคันเร่งไฟฟ้า
Okay.
Spark 2 ไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ ได้ความสมบูรณ์แบบในรอบของต้นกลางปลายมาแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับนี้หลังจากเมื่อกี้พี่โต๊ดได้ทำการจูนเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาพี่ลูกค้าไป test กันครับพี่ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากติดตั้งกล่อง Super Storm นะครับพี่
ครับผม
ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวลุยกันเลยครับพี่ทาง ALPHATECH ได้ทำถนนไว้แล้วให้ลูกค้าได้ลองรถอะไรอย่างเงี้ยครับผม <laughs> โอ้ยบอกธรรมดา เหลือ <laughs> เหลืออะไรบ้างตอนนี้ โอเคครับ
ใช้ปุ๊บรถเต็มเลย
ก็คือจะให้พี่ลูกค้าได้ลอง test ว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ test รุนแรงมากนะครับ แต่ครั้นี้เป็นเครื่องเป็น Commuter เครื่องเท่าไหร่นะครับพี่
2,500ครับ
เครื่อง 2,500 นะครับ เครื่องราคาไม่แพงนะ 2,500 เองแล้วเครื่อง Honda ซื้อกันไม่รู้เป็นแสนเลยเดี๋ยวนี้อ๋อมาถึง CC ใช่ไหม
เราเล่นใช่ปะ
อ๋อโอเคครับพี่ ลงสะพานลงกลางสะพานซ้ายมือได้เลยนะพี่ลงกลางสะพานได้เลย แล้วเราลองดูว่า Super Storm กลายเป็นเรือได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้กล่อง Super Storm เปิดไว้ที่โหมด 2 นะครับผมก็คือเป็นโหมดที่เราได้ปรับจูนเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับลงสะพานมันอยู่ตรงประมาณเท้าสะพานเลยครับพี่เราจะไม่พูดตีนสะพานเพราะมันจะดูไม่สุภาพใช่ครับ เราจะพูดเป็นเท้าสะพานครับ นี่ครับดูเร่งส่งเร่งแซง นี่รถตู้ Commuter นะครับ โอ้โห หน้าสั่นๆเลยช่วยเบรกกันช่วยเบรกโอ้ ไม่เบรกด้วย โอ้อย่างตืด โอ้โห
เป็นไงบ้างครับพี่
ทันใจดีเหมือนกัน
ทันใจอยู่นะพี่
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหมคือรู้สึกว่าเดินตลอดทางตอนนี้อย่างที่บอกไว้ว่า รถพี่เขามีคันเร่งไฟฟ้าด้วยแล้วก็มี Super Storm ด้วยก็คือได้ทั้งต้นกลางปลายเลยตอนนี้เมื่อกี้
Okay.
ขึ้นไวด้วยครับ
ขึ้นไวไหมพี่
ขึ้นไว
รู้สึกว่าอัตราเร่งอะไรมาไวแล้ว
ดีครับพี่ก็ไหลๆอยู่
ไหลๆอยู่ใช่ไหมครับ
มันหมดถนนเลย
ก็คือแต่ก็คือเป็น step ใช้งานนะครับพี่ก็เลยบอกว่าเอาให้มันแบบว่า
ครับ
ขับสนุกกระฉับกระเฉงขึ้นไม่มุทะลุมากไม่ได้ใช้งานจริง
อะไรเงี้ย ต้องแบบ สายบรรทุก
ๆอ๋อเป็นสายบรรทุก
ครับ
นี่รถบรรทุกเด็ก
บรรทุกเด็กครับ
เด็ก18บวก
รถมัน ถ้าเราใส่มามันก็เบาขึ้นแล้วก็เวลาขับไกลๆมันจะไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
ครับพี่ ใช่ครับพี่คือแล้วด้วยที่รถมีพละกำลังมากขึ้นพอเวลาสมมติถ้าพี่ต้องมีผู้โดยสารเยอะใช่ไหม แล้วเรามีเจ้าตัว Super Storm เข้าไปเนี่ยก็ ผมว่าพอรถมันได้กำลังเนี่ยมันก็ทำให้อัตราการสิ้นเปลืองมันลดน้อยลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ต้องพูดอย่างนี้ละกัน ก็คือ test ม้วนเดียวรู้เรื่องก็เดี๋ยวให้พี่สรุปเลยครับพี่ความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างลองจากลองม้วนเดียวนะผมรู้สึกว่าถ้ามันดีคือมันดี เป็นไงบ้างครับพี่
ว่ามันความรู้สึกว่ามัน รถมันขึ้นไหวไม่เราไม่ต้องออกตัวให้มันหนักเหนื่อยเหนื่อยการที่เค้นกว่าจะรถจะวิ่งไปได้อะ
ครับผม
มันเบากว่า
ครับผม ก็คือ
แล้วมันขับเหมือนออกตัวได้ดีกว่าไม่มีกระชากกระตุกอะไรมากมาย
พี่ ครับ
ใจแล้วครับ
ถูกใจแล้วนะครับพี่ยังไงก็ ท้ายนี้ก็คือต้องขอบพระคุณพี่ลูกค้ามากๆนะครับที่
ครับ
เลือกใช้ ALPHATECH เรานะครับผมที่สำคัญพี่ลูกค้าเนี่ยเป็นได้ติดตาม ALPHATECH เรามานานแล้ว แล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วที่พี่เขาได้มาลิ้มรสชิมรสชาติของ ALPHATECH จริงๆสักครั้งหนึ่งนะครับผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ผมก็
ALPHATECH นะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ลูกค้านะครับขอบพระคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับ
Okay.